โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับและนี่คือ
อาซิมแนนค่ะ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Life of Car BKK ตามติดชีวิต4ล้อครับผมสบายดีกันไหมครับเพื่อนๆวันนี้เราจะไปทำอะไรกันเธอ
วันนี้เราจะไปลองรถ sf90
ลงหนังหรือเปล่า
ใช่
ตูมไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเราจะไปลองเฟอร์รี่ที่มันแรงที่สุดตั้งแต่เคยสร้างมานะ
แรง
ฟังแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นซิมแนนกรีดด้วย
ดูกันว่าจะกรีดหรือไม่
นั่นทำเป็นเก่งเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปกับน้องกระทิงขาวที่น่ารักที่สุดน่ารักกว่าเธอ
ไม่จริง
ที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะเพื่อนๆเขาก็จะจัดเป็น track เล็กๆให้นะพร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
ไป
ไป
โอ้ ตอนแรกที่เราออกมาจากบ้านนะฟ้ายังใสอยู่เลยใช่ไหมเพื่อนผมเนี่ยอุตส่าห์ล้างรถมาสมัยเอี่ยมตอนนี้เนี่ยเละหมดแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกนะ
อยู่ๆก็จะตกลงมาปล่อยๆ แล้วก็เลิกตก แล้วก็ตกลงมาใหม่
ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากครับเป็นประโยชน์มากอุ้ยกาแฟมากาแฟมากดดันกดดันกดดัน
ตีน โอ้ย
พูดจาดุร้ายมากครับ
พูดจาหยาบคายมากนะคะ ผู้จัดการช่องของเรา
โชว์หน่อย 85,000 ติดิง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 คุ้มไหมเธอไม่เห็นน่ะเธอก็ต้องนั่งถือตลอดทางใช่ไหมล่ะ
เขาก็ถืออยู่ดี เพราะว่าเวลานั้นเราสั่งสองแก้วแนนต้องถือกล้องถ่ายด้วยใช่ปะก็คือเราเอามือถือกล้อง ส่วนน้ำอ่ะแนนต้องหนีบไว้ที่เท้าอ่ะทุกคน
โอ้
เพราะว่ามันไม่มีมือถือ
เก่งมากค่ะทุกคนตอนนี้นะเพื่อนๆเราก็ครึ่งทางแล้วใช่ไหมเราอยู่ที่ rest area กำลังมุ่งหน้าไปปทุมธานีนะแน่นอนว่าเราจะไปลองเจ้า sf90 ตื่นเต้นอ่ะไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ตื่นเต้นเพราะว่าไปพูดให้ใครฟังว่ากำลังจะไปลองวันนี้ทุกคนก็แบบเฮ้ยอยากไปอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บภาพบรรยากาศความมันแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนฟังกาแฟพร้อมแล้วรถพร้อมแล้วไปต่อกัน
ไป
แสดงว่าเจ้า sf90 เนี่ยมันต้องเป็นสีเหลืองแน่เลยเพื่อนเพราะว่าธงสีเหลืองมาเลยไปดูกันครับ ตอนนี้นะผมก็ถึงที่ปทุมธานีสปีดเวย์แล้วครับผม
เย้ แอบเห็นรถแล้วค่ะรถเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงิน
นั่นนะครับคือ sf90 ตัวเปิดประทุนนะก็วันนี้เนี่ยเขาจะมีตัวสีน้ำเงินมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะเราก็ได้ไปลองตัวสีน้ำเงินกันนะครับโอ้โหมันสวยนะเพื่อนๆนะไปดูข้างในกันครับ ตอนนี้นะครับข้างหลังผมนี่ก็คือเจ้า Ferrari SF90 ตัว Spider นะเพื่อนคันจริงเนี่ยมันหล่อกว่าในรูปมากๆสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูนะผมบอกเลยว่า Ferrari รุ่นใหม่คันนี้นะครับมันมากับตัวเลขนั้นเลยนะมันชื่อรุ่น SF90 ใช่ไหมเพื่อเป็นการบ่งบอกถึงทีมแข่ง Ferrari นะครับที่มีประวัติยาวนานกว่า 90 ปีนะครับคันนี้นะครับมากับ 1,000 แรงม้านะเพื่อนๆและค่าตัวเขาเนี่ยเริ่มต้นประมาณ 44 ล้านบาทสำหรับ Spider นะครับและคันนี้นะครับกดออปชั่นรวมๆกันร่วม 60 ล้านบาท ไม่พูดถึงตัวเลขแล้วเราไปดูเจ้ารถคันนี้กันดีกว่าไปครับผมการดีไซน์ข้างหน้าเขาเนี่ยโหมันใหม่หมดเลยนะเพื่อนๆดูดิฮะ ตรงกลางเนี่ยถ้าจะดูเนี่ยมันคล้ายๆกับตัว F8 ใช่ไหมแต่สิ่งที่แตกต่างเนี่ยเวลาเราเห็นหน้าของรถคันนี้เราจะรู้เลยว่านี่มันเป็น Ferrari Generation ใหม่แล้วก็คือไฟหน้าเขานะครับปกติแล้วเนี่ยในตัว F8 นะครับไฟมันจะเป็นแบบตัว L ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนเป็นตัว C มันทำให้รถเขาดูเข้าสู่ยุคใหม่อ่ะเพื่อนๆใช่ไหมพอรถมันก็ต้องเปลี่ยนยุคไปเรื่อยๆแล้วก็สีนี้นะครับเพื่อนๆเป็นสีพิเศษค่าสีอย่างเดียวนะ2ล้าน7นะฮะมาดูด้านข้างกันดีกว่าด้วยความเป็น SF90 มันเป็นคลาสที่อยู่ระหว่าง Ferrari 812 กับ Laferrari ละมันเกือบจะเป็น hypercar แล้วอะต้องบอกว่าเจ้านี่นะครับมันเป็น Ferrari ที่แรงที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้ Ferrari ไม่เคยผลิตอะไรที่มันแรงขนาดนี้มาก่อนนะครับหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ย LaFerrari ไงคันนี้แรงกว่านะครับด้านข้างเนี่ยของเขาดูแบบเพรียวแล้วก็ดุมากๆตรงนี้มีช่องดูดลมเข้าไปเป่าเครื่องยนต์สำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ V8 คันนี้มี 3 มอเตอร์นะเพื่อนๆ2มอเตอร์อยู่ข้างหน้า 1 มอเตอร์อยู่ข้างหลังนะฮะดูท้ายก่อนดีกว่าครับนี่ oh my god ถ้าเกิดว่าปิดตาแบรนด์ของเขาเนี่ยแทบดูไม่ออกเลยนะครับว่านี่มันแบรนด์อะไรนะเริ่มจากสปอยเลอร์ข้างบนนะติดมากับตัวรถเลยช่วยเรื่องของ downforce แล้วก็ม้าของเขานี่ม้านี่ต้องดูนะปกติเนี่ยมันจะแปะไปในตัวรถใช่ไหมครับแต่เนี่ยหัวม้ามันลอยอยู่นะแล้วก็ต่อกันด้วยท่อนะทะลุกันชนมาตรงกลางเลยและ diffuser เขาโหดมากๆนะครับมากับคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ไฟท้ายครับเริ่มได้ DNA ของ Ferrari ยุคใหม่แล้วก็ยังผสมผสานของ Ferrari รุ่นที่เป็นตำนานอย่าง Enzo Ferrari F40 F50 มันจะเป็นไฟคู่แล้วเวลากดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะติดแค่ข้างนอกข้างเดียวนะนี่คือด้านท้ายมีแค่นี้แล้วก็ไอ้อันเนี้ยมันไม่มีระบบไฮดรอลิกค้างไว้นะเราต้องยึดไว้นี่แล้วก็ติดไว้ตรงนี้นะครับห้องเครื่องคาร์บอนสวยมากทุกคน oh my god ระบบอัตโนมือนะครับแล้วก็ปิด นี่คือวิธีการเปิด SF90 นะเรากดเข้าไปปุ๊บแล้วประตูก็เด้งออกมานะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ดิจิตอลทั้งหมดนะครับนี่โอเค และนี่นะเพื่อนๆก็คือห้องโดยสารของ SF90 ผมรู้สึกเลยว่าผมเนี่ยนั่งอยู่ในห้องที่มีแต่คาร์บอนไฟเบอร์ตั้งแต่แผงประตูกาบบันไดเบาะก็เป็นคาร์บอนอยู่แล้วที่เป็น hub ขึ้นมาก็เป็น dry carbon แอร์คอนโซลกลางคอนโซลเกียร์พวงมาลัยไปด้วยที่ผมบอกเลยว่าคาร์บอนไฟเบอร์ในเฟอร์รี่นะครับแพงมากก็เสียตังค์ทุกจุดเชสซีเขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียม space frame นะเป็นแบบเดียวกับอากาศยานทุกอย่างไอเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเฟอร์รี่ที่เพื่อนๆเคยเห็นมาเพราะว่ามันเป็นจอหมดเลยอะพวงมาลัยอะปุ่มสตาร์ทเหมือนเดิมมันไม่มีแล้วนะเพื่อนมันปุ่มแบบ engine start นี้ปึ๊บ ว้าวเท่ขึ้นเยอะเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นปรับ traction control นะนี่ wet พอปรับตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นดิจิตอลตรงนี้แล้วนะ Sport Race หรือว่าปิดไปเลยนะครับ เราไม่แนะนำนะ การขับขี่เขาเนี่ยจะมีไอ้รูปเวลาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือโหมดที่โหดที่สุดก็คือ Qualify แบบจับเวลาในสนามแข่งนะลงมาเป็น Performance ลงมาเป็น Hybrid เวลาปรับก็จะอยู่บนซ้ายนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลทั้งหมดเลือก Rev เปลี่ยนสีเองได้ บอกข้อมูลทุกอย่างของรถแล้วแอร์ก็อยู่ตรงนี้เป็นแบบดิจิตอลแล้วก็มี passenger display นะจอฝั่งคนนั่งจะดู performance ได้ว่ารถเราขับเร็วเท่าไหร่ ปรับเสียงปรับ navigation แต่ว่า navigation มันจะเล็กไปไหมทุกคน แต่ผมบอกเลยว่าไอ้จอเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเขาไม่ได้ดูอะไรหรอกครับเขาเอาไว้ดูความเร็วเพื่อถ่าย Instagram Ferrari รู้ว่านี่มันยุคใหม่แล้วเนี่ยเวลาอยากเห็นว่าคนขับความเร็วเท่าไหร่นะแล้วก็ถ่ายตรงนี้ได้มันจะได้ไม่ต้องแบบยื่นมือมาแบบเอ้ยถ่ายตรงนี้มันเกะกะสายตาคนขับ แล้วก็นี่ฮะปรับกระจกยังเป็นดิจิตอลนะทุกคน แล้วเวลาเปิดประตูก็เป็นดิจิตอลอีกครับแตะ อ่ะเพื่อนๆรู้ไหมผมชอบที่สุดคืออะไร นี่คือเกียร์ของ Ferrari คือปกตินะเพื่อนๆเกียร์ใน Ferrari manual รุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นแบบปึ๊ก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 รอบนี้เนี่ย Ferrari เขายังเอามาใส่ใน sf90 แต่เป็นดิจิตอลนะ นี่มีไฟวิ่งด้วยเป็นไง เท่มากอ่ะแปลกๆ แต่สวยดี ตรงนี้วางแก้วน้ำได้เรื่องในปัญหาที่ผมเจอเนี่ยในรถประเภทซูเปอร์คาร์นะครับเราจะไม่มีที่วางกุญแจ และนี่คือกุญแจ Ferrari sf90 กุญแจสวยแบบนี้มันต้องมีที่วางดูฮะใส่เข้าไป ตึ้ง โอ้โห มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มากับรถไปแล้ว เวลาขับก็ไม่ต้องกลัวมันหล่นกระจายไปไหน interior แบบนี้เราจะเห็นได้ใน Ferrari Roma เชื่อว่า generation ต่อไปของ F8 ก็น่าได้เห็นเหมือนกันนะ เทียบของมีอยู่ข้างหน้านะ ซึ่งน้อยมากๆ แล้วเปิดมาเนี่ย ข้างหลังเราเห็นเครื่องใช่ไหมข้างหน้าเราจะเห็นอินเวอร์เตอร์นะ แล้วก็มีเขียน RACE อ่านว่า Race แต่จริงๆมันเป็นตัวย่อ ซึ่งเป็นกิมมิคของ Ferrari ข้างล่างนะก็จะมีplate บอก option นะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ คันนี้เนี่ย0 102.5 วิ และ top speed 340 กิโลเมตรแบบสบายๆ ถ้าเราไม่ไปลองกันในสนามเนี่ย เดี๋ยวเราจะจบคลิปไม่ได้นะ ไปลองกันครับผมไป เอาละครับไปกับพี่แบงค์นะครับนักแข่งเฟอร์รี่นะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้หัวใจน่าเต้นเร็วมากเลยตอนนี้แรงที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยนั่งมา พอไหมพี่ พร้อม ระวังนะพี่มันแรงนะพร้อมนะครับทุกคนไป โอ้ โอ้โห โอ้จบรอบเร็วมาก รู้สึกมือสั่นเลยนะเพื่อนๆนะฮะโอเคอันนี้เรามาลองโหมด e-drive ไฟฟ้าหมดเลยปึ๊บ
ขับเข้าบ้านมากกว่า
เอาไว้แบบว่าเราไม่อยากไปรบกวนเพื่อนบ้านหรือจะแอบหนีไปข้างนอกตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีใครได้ยินแน่นอนอันนี้สตาร์ทแบบใช้ไฟฟ้าก็ได้
ใช่ครับ
โอ้ ค่อนข้างตอบโจทย์นะเอ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมขับซุปเปอร์คาร์ที่เป็นไฟฟ้าขับกลับบ้านเลยได้ไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยผมไปลองมานะเพื่อนๆโอ้ my god คือมันแรงมากไม่ว่าเพื่อนๆจะไปลองคันไหนนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคันที่ไปลองอ่ะมันเริ่มช้าไปแล้วนะครับแต่ว่ามีคนไม่เชื่อนะครับนี่
ไม่เชื่อ เชื่อก็ได้จริง ๆ แล้วแต่ว่าแค่ไม่กลัวนะทุกคน
เดี๋ยวเราจะให้ซิมแนนนะไปลองจัดหนักจัดเต็มให้10 รอบสนาม
บ้า
เหมือนอยู่ในเนอร์เบิร์กลิง <laughs> ไปลองไหม ต้องบอกเลยนะครับว่านักแข่งของเราวันนี้เป็นนักแข่งของทีม Ferrari แข่งมาแล้วทั่วโลกเนอร์เบิร์กลิงก็ทำลายมาแล้วมีที่เดียวที่ยังไม่ไปคือดวงจันทร์นะครับที่ยังไม่ไปทำลายเวลาบนนั้นนะเอซิมแนนเนี่ยเขาบอกว่ารถแบบธรรมดาพี่ยังไงก็ฝากจัดหนักให้หน่อยนะครับ
ไหวไหม ไป
เตรียมเกาะ แรงมาก กำลังจะปลิวแล้วดูผม
อันนี้ acting ใช่ป่ะ
ไม่พี่ตอนที่ออกตัวคือจริง แม่ acting มันน่ากลัวจริง
เกิดอะไรขึ้นครับผม ตอนนี้พี่เขารัดกลับมาเลยนะเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะหรือว่าซิมแนนเขาไม่ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ยยังไม่อ้วกนะเป็นไงบ้าง
ทุกคนแรงมากต้องยืดขาเลยอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้คือมันเกร็งขามากแล้วเหมือนเลือดมันไม่เดินอ่ะแล้วนั่งกับพี่เขาแล้วก็บอกพี่คะหนูรู้สึกว่าเลือดไม่เดินพี่เขาถาม
หยิบอะไรมาด้วย
acting หรือเปล่า ไม่ acting
ก็ว่าเห็นอยู่ๆพี่เขาหยุดเลย
คุยกับพี่เขาก็แบบ พูดไม่ออกอ่ะ
รถที่แรงนะครับก็ต้องให้นักขับระดับนี้ขับแล้วเพื่อนๆเราถึงจะรู้ว่ารถเนี่ยมัน performance ขนาดไหนนะ
ไม่ไหวบอกไหว
สุดยอด
สุดท้ายก็ไหว
เป็นยังไงบ้างครับน้องสาว
ด้วยความที่แบบ instructor เขาขับให้ด้วยเขาก็เหยียบไปเลยนะทุกคน
ตูมอย่างนี้เลย
เหมือนเราตกเหวแบบปิ้วตุบ
นั่นแหละเพื่อนๆที่น่าเสียดายสำหรับวันนี้อย่างเดียวนะครับคือสนามมันสั้นไปเพราะว่ารถแรงระดับพันแรงม้านะต้องไปบุรีรัมย์แล้วฮะต้องไปสัมผัสความเร็วที่300แล้วครับนี่ขนาดสนามสั้นๆนะเรายังสัมผัสแรง G ขนาดนั้นนะใครที่ครอบครองนี่ก็น่าอิจฉาเนาะ
จริง
ได้สัมผัสความแรงขนาดนี้นะครับ
ทุกวัน สำหรับความแรงทุกวัน
ใครมันจะสัมผัสความแรงทุกวันบ้าแต่ถามว่าอะไรบ้างที่ผมไม่ชอบมีแค่อย่างเดียวนะก็คือเสียงเครื่อง
ค่อนข้างเบาใช่ปะ
ใช่ใช่คือผมไม่รู้จะสรุปยังไงนะเอาเป็นว่ามันเป็นเฟอร์รี่ที่แรงที่สุดที่เขาเคยทำมานะแล้วก็เป็นรถที่แรงสุดที่ผมเคยนั่งเคยขับวันนี้นะครับเพื่อนๆสนุกมากสำหรับใครที่อยากดูเกี่ยวกับเฟอร์รี่เยอะก็ขอฝากช่อง
แรง
Carino Motor Ferrari Thailand นะครับเข้าไปดูกันได้นะยังไงก็ตามนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามดูคลิปจนจบเพื่อนๆชอบ Lamborghini หรือ Ferrari มากกว่ากันหรือ McLaren ก็ลองมาเม้นคุยกันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ